สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่านะครับ แดดฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ก็ได้ พอดีมื้อนี้สิมาเทเสาตอม่อครับ เลยมาถ่ายหน้างานให้เบิ่งคือเก่านั่นล่ะ ครับ ก็สิมาเทเสาตอม่อครับมื้อนี้ เทเสาตอม่อทั้งเบิดก็ 26 ต้น กำลังแต่งจัดเก็บรางนะครับ เอารางมาต่อ รถเข้าบ่ถึง ต่อรางเรียบร้อยแล้ว จับ เทลงเลยครับ
เออ พออยู่ พออยู่ พอดี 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 โอ้ พอ
ก็ตักเทไผเทมัน ตักเทไผเทมันเลยครับ มีกันอยู่สามสี่คน ปูนทั้งเบิดก็ 3 คิวนะครับ 3 คิวคิดว่าสิพอพอดี มื้อนี้ก็แดดฮ้อนฮ้อนครับ แดดไหม้หัว เหี่ยย้อยเหี่ยยัง เป็นคือฝนสิตก แต่ก็บ่ตก มา มาครับ มาหิ้วปูน มาลำบากนำกันแหน่ครับ เฮ็ดงานก่อสร้างนี่สุดยอดเลยครับ ของความลำบาก ตากแดดเบิดมื้อ ช่วงนี้กินน้ำเบิดหลายถังแล้ว น้ำแข็งก็เบิดมื้อละสอบครับ เบิดมื้อละกระสอบพุ้นละ ลำบากปานใดก็ต้องสู้ครับ เพราะมันเป็นอาชีพ เฮ็ดแล้วก็ฮักอาชีพครับ ฮักอาชีพของเจ้าของ เฮ็ดแนวอื่นก็เฮ็ดบ่เป็น มาหาเฮ็ดแนวนี้ล่ะครับ ตอนนี้อากาศมันร้อน บ่คุยกันเลยครับ เฮ็ดไผเฮ็ดมัน บ่เว้ากันเลย อากาศร้อนคัก เอาครับ ย้ายรางใหม่ เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางใหม่ แต่งรางครับ แต่งราง เชือกมัดครับ แต่งรางเฮ็ดให้แน่น ขอบคุณหลายๆ ครับที่รับชม สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้ครับ คลิปหน้าสิมาถ่ายให้เบิ่งคือเก่านั่นละ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ